สวัสดีครับผมบีฟอร์ดปทุมนะครับพบกับผมก็จะไม่พลาดการรีวิวเช่นเคย ส่วนวันนี้ที่กระบะที่อยู่หลังผมนี้ก็คือเป็นกระบะเจ้ากระบะ Ford Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าชิ้นงานแรกที่ผมติดตั้งคืออะไร ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงสูงนะครับ ตัวนี้จะเป็นสี two-tone ลูกค้าจะเลือกเป็นตัวกระทิง ตัวส่วนมากจะเป็นตัวแรดนะครับ ชิ้นงานต่อมาตัวนี้จะเป็นกระจังหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ พร้อมกันชนหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ตัวนี้มาพร้อมกับตัวฟอนต์ เอฟ โอ ดี ตัวใหญ่นะครับตัวนี้จะเป็นสีดำเงาตัดด้วยดำด้านนะครับ ไฟ แอล อี ดี สามดวงลูกค้าเลือกเป็นสีขาว ต่อมาจะเป็นกันชนหน้ากันชนหน้าตัวนี้เลือกลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านนะครับพร้อมกันแข็งด้านล่างเป็นสีดำด้านเหมือนกันจะลงตัวกันเป๊ะ ต่อมาจะเป็นไฟตัดหมอกตัวนี้ไฟตัดหมอกรุ่นนี้จะไม่มีมาให้นะครับ ผมก็สามารถติดตั้งให้ได้ ต่อมาจะเป็นไฟตัว C ตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์เขาเลยของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ ต่อมาจะเป็นไฟตัวนี้ไฟ หน้ามัดแตงพร้อมกับคีบสามคีบไฟ daytime ไฟวงแหวนแล้วก็ Daily Eye ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับ ต่อมาชิ้นงานด้านข้างดีกว่า ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อ หกนิ้วนะครับตัวนี้จะลูกค้าเลือกแบบไม่มีหมุด ตัวนี้จะเป็นซีรีส์เดียวกับตัวกันชนหน้าเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับมันจะเข้ากันพอดีเป๊ะเลย ชิ้นงานต่อมา ตัวนี้จะเป็นแม็ก พร้อมยาง Monster เอ ที สาม นะครับซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับตัวนี้ ตัวแม็กลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาลายไหน เรามีให้เลือกถึงร้อยลายเลยทีเดียว เบ้ารองมือ เบ้ากันรอยพวกนี้ก็เป็นสีดำด้านนะครับ ราวหลังคาผมก็ใส่ให้นะครับตัวนี้ เป็นสีดำด้านเหมือนกันกันศาสตร์ส่วนตัวฟิล์มลูกค้าเลือกความหนาบางได้นะครับว่าจะเอาความหนาบางเท่าไหร่แต่ตัวนี้ผมใส่ให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ สติกเกอร์ด้านข้างลูกค้าก็สามารถเลือกเองได้นะครับ มีให้เลือกเป็นร้อยลายเลย ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น ตัว Ranger สัตว์โคลนนะครับ ต่อมาที่ส่วนชิ้นงานด้านหลัง ตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ สี smoke ทรงเมกานะครับ มาพร้อมกับสติกเกอร์ แล้วก็เบ้ารองมือปลายดาบนะครับ ตรงฝากระบะท้าย ตัวนี้จะเป็นไฮไลท์เลย ตัวนี้จะเป็นกล้องเข้าโลโก้นะครับ ตัวนี้จะแสดงผลที่หน้าจอภายในรถเลยนะครับ กล้องซูมเข้าไปดูเลยนะครับ ส่วนรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus ของเราจะไม่มีกันชนหลัง ผมก็สามารถติดตั้งให้ได้ ตัวนี้จะเอากันชนของ X อ่า เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ตัวนี้ เอ็กซ์ แอล ที มาใส่ให้ เป็นไงบ้างครับกับชุดแต่งที่ผมแต่งให้ดูในวันนี้ ชอบหรือถูกอกถูกใจกันไหมครับ ตัวนี้จะเป็นชุดมีชุดแต่งฟรี ส่วนลดช่วยดาวนะครับ ถ้าชอบก็ติดต่อหาผมได้นะครับ ผมบีมฟอร์ดปทุมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด หก สาม หก แปด เก้า สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ